ทีนี้ครับพูดถึงวัดนะครับเราจะเห็นว่าทั้งตัวบิ๊กโจ๊กเองที่ถูกกล่าวหาและตัวบิ๊กต่อเองที่ถูกกล่าวหาเนี่ยจะพบว่าทั้งสองฝั่งก็บอกว่าบิ๊กโจ๊กมีเส้นเงินจากเว็บพนันแล้วก็เชื่อมโยงไปที่วัด ขณะที่พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ก็โดนทนายตั้มกล่าวหาว่ามีเส้นเงินจากเว็บพนันแล้วก็โยงไปยังวัด เราก็เลยตั้งคำถามตั้งสมมติฐานขึ้นมาว่าเอ๊ะแล้วเชื่อมโยงไปที่วัดแล้วยังไงอ่ะ แล้วมันจะยังไงมันจะเป็นกระบวนการที่ฟอกเงินได้ไหมหรือว่ามันจะมีกระบวนการสามารถทุจริตได้หรือเปล่า เราย้ำนะครับว่าในที่นี้เรายังไม่ได้กล่าวหาทั้งสองกรณีนี้แต่เราพูดในภาพรวมว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดมันจะสามารถมีการฟอกเงินหรือว่ามีการฟอกเงินเทาให้มันกลายเป็นขาวได้เนี่ยกลวิธีมันจะเป็นอย่างไร เราก็เลยนำสมมติฐานนี้ครับลองไปพูดคุยกับผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องเกี่ยวกับวัดเกี่ยวกับวัดวาอารามแล้วก็เกาะติดเรื่องคดีทุจริตแล้วมีวัดมาเกี่ยวข้องอยู่เสมอๆก็คือคุณจตุรงค์จงอาสานักวิชาการด้านพระพุทธศาสนาคุณจตุรงค์เนี่ยเขาก็ยกตัวอย่างแล้วก็มีการพูดถึงเคสนี้ได้อย่างน่าสนใจนะครับ คุณจตุรงค์เนี่ยได้อธิบายถึงความเสี่ยงของวัดกับการถูกใช้เป็นสถานที่ฟอกเงินฮะ บอกว่าเห็นได้จากหลายคดีในอดีตอย่างเช่นคดีวัดพระธรรมกาย คดีเงินทอนวัด ที่เคยดำเนินคดีไปแล้วเนี่ยบอกว่าช่องโหว่สำคัญที่ทำให้ถูกหยิบฉวยให้วัดมาใช้เป็นช่องทางในการฟอกเงิน มีตั้งแต่การหละหลวมในการทำบัญชีรายรับรายจ่ายของวัดบางวัดไม่ยอมส่งงบการเงินให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติการโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวบุคคลธรรมดาแทนที่จะเป็นบัญชีเพื่อการกุศล ซึ่งการฟอกเงินผ่านวัดส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นการแปรเปลี่ยนทรัพย์สินหนึ่งไปเป็นทรัพย์สินหนึ่งอย่างเช่น ทองคำที่ใช้งานพุทธาภิเษกวัตถุมงคล หรือทองคำที่ใช้ในการฝังลูกนิมิต สิ่งปลูกสร้างภายในวัด แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคงต้องไปตรวจสอบว่าที่มาของทรัพย์สินเหล่านั้นมันเข้าข่ายฟอกเงินหรือไม่ฮะ
วัดเนี่ยเวลามีปัญหาเรื่องการรับเงินที่ได้มาโดยมิชอบอย่างกรณีของธรรมกาย หรือกรณีอย่างกรณีเงินทอนวัดรอบแรกๆที่โดนกันเนี่ยส่วนใหญ่ ข้อหาที่เขาใส่ไปที่ข้อหาสำคัญเลยนะก็คือข้อหาการฟอกเงิน ก็คือ ผิดถูกไม่รู้อะแต่ข้อหานี้ใช้ได้ตลอดเพราะว่ามันเป็นการแปลสภาพ จากอีกทรัพย์สินหนึ่งไปสู่อีกทรัพย์สินหนึ่งในมุมของกฎหมายนะดังนั้นถ้าเงินมันจะกลายเป็นลูกนิมิต เงินมันจะกลายเป็นหลังคา มันเข้าข่ายหรือเปล่าล่ะแล้ว นั่นแหละแล้วก็ต้องดูที่มาของทรัพย์นั้นด้วย
คุณจตุรงค์อธิบายเพิ่มนะครับว่าตามหลักการแล้วเนี่ยเมื่อมันมีการพิจารณาคดีเกี่ยวกับการฟอกเงินผ่านวัดสุดท้ายจะดูเจตนาเป็นหลักครับว่ามีเจตนาฟอกเงินไหมหากมีบัญชีรายรับรายจ่ายชัดเจนระบุที่มาที่ไปของเงินได้บัญชีธนาคารเป็นบัญชีวัดเพื่อการกุศลส่วนใหญ่ถ้าเกิดมันแบบนี้ก็มักจะรอด
อืม
ส่วนกรณีนะครับศึกของตำรวจแล้วมันมีการโยงถึงเงินบริจาควัดที่ได้มาจากบัญชีม้าแล้วก็โดนเอี่ยวไปด้วยว่าเอ๊ะมันเป็นการฟอกเงินเนี่ย คุณจตุรงค์ก็บอกว่า ถ้าเกิดจะไปกล่าวหาว่ามันเป็นการฟอกเงินเพราะมันมีเส้นเงินมาถึงเนี่ยมันก็คงจะไม่แฟร์สักเท่าไหร่นัก ถ้าเกิดจะต้องโดนหางเลขไปด้วยหากไม่มีเจตนาและวัดก็ไม่รู้ว่าเงินบริจาคที่ญาติโยมถวายมันเป็นเงินที่ถูกกฎหมายหรือเปล่าเพราะญาติโยมถวายเงินก็มีความน่าเชื่อถืออยู่ โดยเฉพาะในช่วง5ปีที่ผ่านมาสังเกตว่าบิ๊กตำรวจหลายคน จะเห็นว่าก็ไปทำบุญกันเยอะ โดยคุณจตุรงค์ใช้คำว่ามีตัวตนกับวัด อย่างเช่นถวายปัจจัยเป็นประธานในงานพิธีต่างๆแต่จะมีใครกล้าหรือไม่ที่จะไปตรวจสอบที่มาที่ไปของเงินบิ๊กตำรวจที่มาบริจาคให้กับวัดครับ
ไม่ว่าตำรวจท่านไหนเนี่ย คือตัวเวลาท่านสืบคดีพระคดีคนอื่นเนี่ยท่านรู้ว่าเส้นทางการเงินเป็นยังไงท่านเป็นตำรวจท่านรู้อยู่แก่ใจว่าท่านใช้เงินยังไงและลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาท่านมันก็เข้าถึงเส้นทางทางการเงินของพวกท่านได้เหมือนกันดังนั้นก็ ถ้าถามผมนะอย่าไปหางานให้พระเลยผมรู้สึกว่ากลายเป็นว่า ถ้ามีใครสักคนโดนฟอกเงินผู้รับเงินปลายทางทุกคนจะต้องมานั่งโดนฟอกเงินด้วยเนี่ยอันนี้ผมว่ามันก็ไม่แฟร์กับศาสนาเหมือนกัน
นายจตุรงค์ยังมองปรากฏการณ์ที่บิ๊กตำรวจมักจะเข้าหาพระ
มีอำนาจอะไร
คุณจตุรงค์เขาบอกว่าเพราะมันเป็นอาชีพที่ต้องวิ่ง
เยอะ ยกเว้น
ต้องขอเหมือนกัน
ถ้า เครือข่ายของบิ๊กโจ๊กคนใดคนหนึ่งเช่น
และพระก็มี connection เยอะใกล้ชิดกับ key man คนสำคัญของประเทศ
สมมติว่าติ๊ต่างว่าวันนี้ลูกน้องบิ๊กโจ๊กไปกดรถสมมตินะ
เพราะฉะนั้นการเลือกคบพระ
หลวงพ่อครับ
ก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
โจ๊กฝากเช็คมาให้ 150,000
ยิ่งคบหาพระชั้นผู้ใหญ่มากเท่าไหร่
ถ้าในอดีต
การแลกเปลี่ยนข้อมูลการถ่ายเทอำนาจการช่วยเหลือตาม
เช็คมาใบเดียว
connection ก็จะเกิดขึ้น
ถามผม
ตามน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
ก็ถวายมา 200,000แล้ว
โอ
ถ้า200,000นั้น้
นี่ก็
ก็ต้อง
ไปเปลี่ยนเป็น
ตั้งข้อสังเกตเอาไว้
หา connection กับ
อุปกรณ์ทางการแพทย์
พระด้วย
คือพูดง่ายๆอ่ะถ้าแปลความหมายของอาจารย์จตุรงค์ก็คือพระก็มี connection
เครือข่ายของบิ๊กโจ๊กคนใดคนหนึ่งเช่น สมมติว่าติ๊ต่างว่าวันนี้ลูกน้องบิ๊กโจ๊กไปกดรถสมมตินะ
ให้ประโยชน์กันอย่างนี้แต่ที่
ครับ
พ่อครับ
ท่านอาจารย์พูดรวมๆนะ
ครับ
ไม่ได้หมายถึงเคสใดเคสหนึ่ง
ครับ
นะหมายถึงที่ผ่านๆมานะ